เบิ่งกันครับ มาแปลกๆอีกแล้วครับมื้อนี้ หลังฝนตกครับผม มาแปลกๆครับผม มาเบิ่งนำกันครับ มีหาอีกแล้วครับมื้อนี้
เรือผู้ใด
มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับผม ขนาดหมายแตกนะครับ แค่วิ่งผ่านเมื่อกี้นะครับผม ครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ ตอดเบาครับ น่าจิปลาไข่นะครับ เอาอีกแล้วครับ หลังนั้นตอดแล้วครับ ตอดสองพร้อมกันเลยครับ เอาอีกแล้วครับ เอาพร้อมกันเลยครับผม นี่ครับ แม่ไข่มาอีกแล้วครับ นี่ครับ เบื้องหลังนั่นนี้ด้วยครับ มันตอดอยู่ครับ หลังขาวครับผม อู้ เป็นหลังเขาครับ หมดนี้ครับ มาอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ นี่ครับ หลังฝนตกครับผม ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ นี่แต่แม่ไข่เขาครับผม นี่ครับ นี่ครับ สองแต้มพร้อมกันเลยครับ ปลาพวกนี้จะเข้าเป็นฝูงนะครับ ตามมาลุ้นนำกันต่อนะครับผม มันมาแล้วครับนี่ สวัสดีครับ มาพบปะกันคือเก่าครับ นี่ก็มาตกปลาครับผม หมายเก่าครับผม หลังจากคลิปล่าสุดคลิปที่แล้วแล้วครับ ปลาบ่กินเบ็ดกะเว้นมาหลายมื้ออยู่ครับผม เพราะว่าปลามันมั่ง ผมว่ามันรอฝนนะครับ ก็เผอิญเมื่อคืนนี่ฝนตกครับผม ฝนตกก็เลยมาทดลองมันครับ ว่ามื้อนี้มันสิเข้าบ่ครับ ตามลุ้นนำกันนะครับ บรรยากาศกันนี่แหละครับ ครึมๆ คือฝนจะตกแล้วครับ แต่แดดออกแน่ครึมแน่ครับผม นี่ครับ ไม้ก็จนหญ้าหกไว้แล้วล่ะครับ นี่ครับ หลังจากปลาบ่เข้ามาได้สองสามมื้อบ่ได้มาแล้วครับ ก็ลองมายามเบิ่งครับมื้อนี้ นี่ครับ หมายครับผม ก็มีหม่องพักอยู่ครับ ฝนตกก็บ่เปียกดอกครับ ถามมาลุ้นนำกันนะครับ นี่หมายครับผม ครับเงี้ยเขาครับ คือเก่าแล้วครับเงี้ย ไผ่เขียวกะ มีน้อยครับใส่น้อย เน้นห้ำกับ มะพริกไผ่เขียวแล้วครับ ตอนนี้ก็พ่ออยู่ข้างทางครับลองเก็บมาเบิ่งครับ หาได้ใส่ประโยชน์ครับ เดี๋ยวจะได้ทดลองมึงอยู่ครับจังน้อยครับ ถ้าปลาบ่กินจังได ถ้ารวนน้ำกันนะครับ เอาอีกแล้วครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับผม ครับ มังครับใส่งามๆครับผม ครับ อันมาครับผมรุ่นน้ำกันต่อนะครับ นี่ครับ หลังฝนตกครับผม เมียไข่เหลือมเขาแล้วครับ หมานๆครับรุ่นน้ำกันต่อนะครับ นี่ครับมีตัวเมียงามๆเลยครับ รุ่นน้ำกันครับ เอาละครับหลังสุดท้ายครับผม โกกใส่งามครับผมมาแล้วครับ ฟ้าครึ้มคือฝนใกล้ตกแล้วครับ ครับถามลุ้นกันต่อครับผมมันๆครับ
อดทายบ่ท่านครับของใหญ่เขา
ใหญ่บ่ดอก ดึงหยอกมันนึง
โอ้เอาแล้วครับผม มาทาลุ้นน้ำกันครับ
ลุ้นกันครับไม่ได้เห็นช็อต ดึงครับผม
โอ้กดบ่ท่านครับผมมื้อนี้
นั่งลงปุ๊บกดปั๊บ
เอาครับโกงอยู่ครับผม อยู่ไหม
ครับจอกครับตัวก็ใหญ่ครับ
ไปจอก
งามๆครับ
โอ้ยใส่สวยอยู่ครับ
นี่ครับ
โอ้โห สวยเลยครับ
ครับ งามๆครับผมไม่ได้เห็นช็อตกินนะครับ มันเร็วครับเมื่อกี้ตายว่าท่านครับ
สวบเลยครับ
ครับลุ้นน้ำกันต่อครับมันมานะครับ ใส่งามๆครับ
ลิงเลยครับเทียนี่
ฝาดลงเมื่อกี้นึงครับ
ฝาดลงข้าวเดียวนึงครับนี่มันลิงแล้วช่วงนี้
อยู่แล้วนะครับ
ช่วงเที่ยงครับผมเอาแล้ว
เจ้าใส่งามๆ
เอาครับผม
สวิงอยู่เครื่องหัว
เอาสวิงนี่นะ
นี่เครื่องหัว
เด็กอยู่นี่สวิง นี่สวิง เอาครับ เอาไปตั้งให้เพื่อนแล้วครับ
ที่ตึงๆนะครับ วันนี้มีทีมงานน้องๆมาเยี่ยมครับผม มาเล่นน้ำครับ เสาร์อาทิตย์ครับผม
ไปเบิ่งครับ
โอ้บ่ใหญ่ดอกครับ
อ่ะไม่ต้องใส่สวิงหรอกครับ
บ่ได้สวิงครับ งามๆครับใส่งามๆครับ
เล็งแล้วครับช่วงนี้
ครับนี่มีน้องมาเหรียญน้ำครับผมมีเสาครับผม ครับมันๆครับ ลุ้นกันต่อนะครับ
นะครับ
เบิ่งกันครับมาแปลกๆอีกแล้วครับมื้อนี้ หลังฝนตกครับผม
เรือผู้ใด
มา แปลกๆครับผม มาเบิ่งน้ำกันครับ มีหาอีกแล้วครับมื้อนี้
เรือผู้ใด
มาแล้วครับ
กวนหน้าด่างเดียว
มาอยู่นี่ตั้งโดนแล้วครับกำลังพอครับมาแปลกๆครับผมมาลุ้นน้ำกันครับ ว่าจะถือจากหลังครับ
<laughs>
มาแล้วครับมาแล้วครับ มวนๆน้ำกันครับผม
อยากขึ้นเปิดเพลงว่าเปิดเพลงให้
โอกาสดีครับ สุดยอดครับบรรยากาศดีครับเพลงก็มีฟังครับผม นี่นะครับห้วยบึงบุญครับใครสนใจมาเที่ยวได้นะครับ
แพ้นพนิด
แพนพนิชครับผม นี่ครับสุดยอดครับผม มาลุ้นเบ็ดน้ำกันครับว่าจะถือแก้หลังครับผม
<laughs>
<laughs> หานะครับ อ้าวน่าสนุกครับผมอย่าลืมนะครับแพนพนิชป่ะนะ
แม่ก็แพ้นพนิดไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
<laughs> แพนพนิชนะครับบึงบุญนะครับวัดศรีนะครับมาเที่ยวกันได้ครับผม ไม่ได้โฆษณานะครับเพื่อชี้พานครับ
เออ แม่โฆษณา
เอา
บวชเนี่ยบวช
ยอดครับผม
แล้ว มวนกลุ่ม
มีฮ่าฮ่าครับตกปลาวันนี้ครับผมเอาเบิ่งน้ำกันครับ ผ่านมาแล้วครับ
มาใส่ แล้วเนี่ย
โอ้ เอาแล้วครับตอนแล้วครับหลังหนึ่งครับ
โอ้ เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ วันนี้ การ
มวนน้ำกันครับ
ทำได้สิดี
เอาแล้วครับผม
ไป
ครับ
ลูกเจ้า
เอามาลุ้นน้ำกันต่อนะครับมวนๆครับ มาลุ้นเบิ่งกันครับผมหลังสุดท้ายครับ กินยอดเลยครับ ให้มันติดโดนๆกันครับ หันครับเอาแล้ว
ตึงแล้ว อยู่
โอ้หัก
หนักอยู่ครับ
ได้จิ จอบครับ
มันจะได้ใช้วิ่งวะ
จอบหน่อยครับผม หมานอยู่ครับแพ้มาครับ
แพ้กวนไปว่างหันนี่ครับ
โอ้ย พลิกไหวครับ
อ๋อบิ๊กไวบ่ โอ้
มาแปลกๆครับ
บิ๊กไวครับผม
นี่ครับ แพ้มาเมื่อกี้มาเลยครับมาน้ำแพ้ครับผม มันหมานครับ ดูน้ำกันต่อนะครับ
บิ๊กไวครับผม โอ้
บิ๊กไว้ปลาบึกหน่อยป่ะนี่
เอานี่ครับห้องทุนครับผมเอาขึ้นมาได้ ถ้าเบิ่งกันครับนี่ ลงน้ำไป ปูนครับทุนอยู่ทั้งกลาง ยังอยู่อยู่ครับดินอยู่ เอา อีกหลังหนึ่งครับ
เอาแล้วครับหลังพี่เอาครับ สองหลังพร้อมกันครับ แม่นอยู่แล้วบ่พี่บิว
สองหลังครับผม อยู่ครับผม อ๋อครับ สวยสวยอยู่ครับพี่ บางขั้นนั่นครับมันต่อซื่อๆ ตาเลย
เอาแล้วครับเอาแล้วหลังสามครับผม เอาแล้วครับ มาครับหลังฝนตกครับผม ฝนตกไหมครับ มาเลยครับ มาแล้วครับหลังฝนตกครับผม เมื่อกี้ฝนตกนะครับตกแป๊บหนึ่งครับผมลิ้นอยู่ครับ เอาปวดปากแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ มาครับผม มาแล้วครับผม ลุ้นกันต่อนะครับ
มาเป็นครูบาอาจารย์มาเป็นหมอก็มีนะครับ มีทางการแพทย์ก็มี
เอาแล้วครับ
นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าโรงเรียนเมืองตอนนี้ใครเป็นฝ่ายแนะแนว ต้องเอาไอ้ ของเด็กเนี่ยจังหวัดหนึ่งแต่ผมรู้อยู่เพราะว่า ผมมีเฟซบุ๊กกับเด็กเยอะ ผมก็อยู่มา20 ปีเด็กผมเนี่ย เป็นพันคนนะอยู่เฟซบุ๊กนะครับ
ครับ ขนาดไม้แตกนะครับนี่ครับแพ้กำลังไปเมื่อกี้ครับ
ก็ ขอให้ตั้งใจตรงนี้
กินก็เก่าครับผม ปลากำลังเขาครับเหมือนครับมาแล้วครับ
อะไรนะ จะไปไหนก็ได้ใช่ไหมผมแต่ผมมีนะผมมีชุดการแล้วก็ เล็ก ถึงจะไปตีนสู่กันดีนะ
นี่ครับ นี่ครับผม
ก็ไปกินที่อื่นก็อยู่นั่นแหละ
ขนาดไม้แตกนะครับ แค่วิ่งผ่านเมื่อกี้นะครับผม
ก็
ครับ
พรนะ
ตะโขกใส่สวยครับ
ที่
ได้หลายแต้มแล้วครับผม
พรนี่น้องผมนะ
เอามันๆครับ
พรคุณจริยาพร
รอลุ้นอีกจักหน่อยกะสิกลับแล้วครับผม
แปลอักษรภาษาไทย นะครับ
มันๆครับ
มากี่ปีแล้วนะที่อยู่
ติดตามน้ำกันอีกนะครับ
นะ8 ปี นะ8 ปีนะไม่ธรรมดานะ
เอาแล้วครับ หางเขาครับ มาครับเอาแล้วครับ เอา โอ้ โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่ครับ สงสัยจะมาน้ำแพนะครับแพหมานครับผม เข่าแล้วครับ โอ้มันครับผม วันนี้เข่าครับครับป่าครับ ขอปลดป่าก่อนนะครับ เอามันครับ มีอุปสรรคแน่แต่กับยังหมานให้เขาครับผม นี่ครับ ครับ ถึงเวลาแล้วครับผมถึงเวลากลับบ้านครับผม ฝนจิตตกแล้วครับ ครับเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับก็มาสรุปผลงานให้ฟังครับผม วันนี้ก็ ไม้แตกหน่อยนึงครับผมมัน แค่เพิ่นมา ท่องเที่ยวครับ เมืองไม้ครับ แหแตกซาเลยครับผม แต่ว่าก็ยังหมานคือเก่านะครับ คือสิบ่เกี่ยวดอกครับกับแพ้ครับผม สิเป็นน้ำเงี้ยครับ ปลาเขาครับผมช่วงฝนมันตก เมื่อวานนี้ครับ ก็เลยลองมาครับก็ได้ผลอยู่ครับมาเบิ่งปลากันครับ นี่ครับ วันนี้ก็ถือว่าหมานแน่อยู่ครับ ปลากระมังไข่ก็หลายครับ ปลาจอกก็ งามๆครับตะโกครับนี่ครับมาเบิ่งครับ นี่ครับ เห็นกันบ่ครับอุ้ย มาต่ำน่าจะหาโลนะครับนี่ นี่ครับ มาต่ำกว่าหาครับ นี่ครับ นี่ครับ ตะโกกใส่งามๆครับ ใส่ฝ่ามือครับ กระมังกับ แม่ไข่ครับผมมีแต่ใส่งามๆเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ ครับกะสิ เป็นน้ำเงี้ยน้ำเหรอครับคิดว่ากับ ปลาเขาน้ำครับ นี่ครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตาม กดแชร์น้ำครับกระดิ่งน้ำครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ครับผม เวลาลงคลิปครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ผู้รับเหมามาอีกแล้วครับ เก็บของจะบ่ทันครับผม สวัสดีครับ